วีนาเขาจะมีข้อเสียตรงที่ติ่งของวีนาอะไรเงี้ยจะค่อนข้างแบบร้ายกาจนิดนึงกล้องซูมอะกล้องโทรศัพท์ถ่ายเงี้ย ลองเอามึงลองเอากล้องของมึงอะแล้วก็ไปถ่ายซูมแล้วก็ถ่ายตัวเองดูหรือถ่ายตัวเองดูถ่ายเพื่อนตัวเองดูถ้าใครถ่ายออกมาสวยอีนี่จะกลับตีนรวบผมตั้งหม้อขึ้นเอ็ดส่วนตัวไม่ค่อยชอบเวลาที่วีนาแบบรวบผมแล้วตั้งหม้อขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าหูวีนา ส่วนตัวเอ็ดนะเอ็ดว่าหูวีนาไม่ค่อยสวย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะนักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์ รีวิวแบบจริงใจโดยมิสลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> กลับมาแล้วนะคะสู่เทศกาล Miss Universe เพราะว่าวันนี้ที่เอ็ดอัดอยู่ก็เป็นวันที่ 1 ใช่ไหม1 November ซึ่งวันที่2 November เนี่ยบ่าย 3:59 บ้าวีนาปวีณาสิงห์ตัวแทน Miss Universe Thailand จะ เข้ากองเป็นเวลาเลิกที่เข้ากองนะครับวันนั้นได้ไปดู รายการแฉซึ่งรู้สึกว่าหลังจากน้องมงมาอย่างเงี้ย กระแสมันก็โอเคนะเพราะว่าเรามีแคนดิเดตที่ strong วันนั้นพอดีเอ็ดได้ไปเที่ยวจอร์เจียแล้วก็เจอแฟนคลับนางงามเนาะตัวยงมาทักบอกว่าพี่เอ็ดรอดูคลิปนางงามนะยังไงอย่าลืมทำนะยังไงก็ทำแน่นอนเพราะว่าปีนี้เราเชียร์วีนาตั้งแต่น้องออกมาประกาศว่าจะเจอนี่ MUT 2025 เนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าตัวแทนของเราก็เป็นตัวแทนที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็มีฐานแฟนคลับทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศค่อนข้างเยอะแล้วระหว่างอาทิตย์ที่แล้วที่ก่อนที่จะเข้ากองเนี่ยวีนาเดินเกมแบบปึ้ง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 คือแบบลุคที่ปล่อยออกมาตาม IG นะทุกลุคคือสวยเยี่ยวราดมากก็จะมีแบบ เราได้คุยกันกับเพื่อนแฟนนางงามหลายๆคนนะว่าวีนาเขาจะมีข้อเสียตรงที่ติ่งของวีนาอะไรเงี้ยจะค่อนข้างแบบร้ายกาจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เราไม่เห็นด้วยนะเราคิดว่าติ่งของนางงามทุกคนอะร้ายกาจทุกคนไม่อย่า generalize ว่าเฮ้ยอย่าเหมารวมดีกว่าว่าติ่งของวีนาไม่น่ารักคือเรารู้สึกว่าติ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นติ่งของไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือนักร้องทุกคนที่แบบว่า crazy จนไม่ได้ลืมหูลืมตาเราว่า มันมีทั้งคนที่ reasonable แล้วก็ไม่ reasonable ไม่ว่ากันอะไรเงี้ยแต่หลายเพจนางงามเงี้ยชอบแบบว่าเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยมาถึงในจุดที่แบบเขาเป็นตัวแทนของประเทศแล้วอะชอบไม่ชอบก็ Take it aside ละกัน คือเขาเป็นตัวแทนของประเทศแล้วตอนเนี้ยส่งกำลังใจให้น้องดีกว่า เห็นในเพจนางงามแซะน้องว่ากล้อง story ชาวบ้านที่แบบไม่ผ่านแอปใดๆ แล้วเป็นรูปเชอเอมกับรูปวีนา คืออยากจะบอกว่ากล้องซูมอะกล้องโทรศัพท์ถ่ายเงี้ย ลองเอามึงลองเอากล้องของมึงอะแล้วก็ไปถ่ายซูม แล้วก็ถ่ายตัวเองดูถ่ายเพื่อนตัวเองดู ถ้าใครถ่ายออกมาสวย อีนี่จะกัดตีน คือแบบกัดอะไรแบบไร้สาระบางทีอะไรเงี้ย ใดๆก็แล้วแต่ก็ยินดีต้อนรับเชอเอมชลาสนุสสรทัศน์นะครับ back home ด้วย Miss Globe 2025 ของไทย คือมันหลายๆคนตั้งแต่เอ็ดทำคลิปนางงามมานะ นางงามบางคนก็ไม่ได้เชียร์ แต่พอเขาถือสายสะพายไทยแลนด์แล้วอะเรารู้สึกว่า เออเราก็ต้องเชียร์เราอะถึงแบบโอเคบางปีอาจจะมีหวังน้อยมีหวังเยอะอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเออเขาเป็น representation ของประเทศไทยแล้ว แล้วปีเนี้ยก็จัดที่ประเทศไทยแล้ว เราก็ควรจะ อยากจะรณรงค์ให้มาเชียร์สายสะพายไทยแลนด์กัน เรื่องอะไรที่แบบ เชียร์หรืออาจจะไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยอาจจะเก็บไว้ ก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้มาเชียร์สายสะพายไทยแลนด์กันดีกว่าอะไรเงี้ยมีเพจหลายๆเพจเงี้ยเอาน้องไปบูลลี่เรื่องกายภาพเยอะมากเรื่องทั้งตาของน้องทั้ง body บ้างแหละแต่เรารู้สึกว่าวีนาเนี่ย คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือจะดูว่าหุ่นดีหรือหุ่นไม่ดีอย่างเงี้ยมันชุดว่ายน้ำมันเห็นหมด ซึ่งเรารู้สึกว่าการที่วีนาออกกำลังกายนะเราก็ตาม IG ของน้องเราก็เห็นว่าน้องเขาก็พยายาม
In Thailand, we fight not with anger, but with rhythm, grace, and heart.
นะเรารู้สึกว่าหุ่นน้องก็ lean แล้วก็ muscular มีกล้ามเนื้อมากขึ้นอะไรเงี้ย คือเรื่องของการเดินแล้วแบบว่าเนื้อมันกระเพื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า เราเป็นมนุษย์นะมันก็มีความ flexible ของมันอะถ้าตราบใดที่เราไม่ได้แบบออกกำลังกายแบบขนาดแบบเหมือนเป็นนักกล้ามเบาๆอะไรเงี้ย ยังไงเดินมันก็ต้อง มีความหย่อนคล้อยตาม gravity ตามแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก เราไม่ได้เอามาเป็นแบบไอ้นี่ แล้วเรื่องของการตรงรูป เหอะเราเห็นหลาย ๆ เพจบางงามนะขึ้นทุกวันเลยคือจริง ๆ แล้วอยากจะ unfollow ไปทุกเพจเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่ยังต้องทำเพราะว่า เราก็ต้องเอาคอนเทนต์นางงามมาพูดในช่องไงเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องตามไอ้เพจนางงามพวกนี้แต่รู้สึกว่าหลายเพจอะ toxic มากเลยอะแบบ toxic แบบว่า คือเอาตัวน้องแบบมาวงจักแร้มาวงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ น้องถ่ายรูปเนี้ยเขาบอกว่าคือมันมีการตรงรูปจนภาพแบบข้างหลังเส้นตรงเนี้ยเส้นมันเคลื่อนคือแบบว่ามันมีใครในโลกนี้บ้างที่เขาไม่ตรงรูปฉันยังตรงรูปเลยเวลาฉันจะลง IG มันมีใครอยากจะลงภาพแบบ อุบัติบาทลงบนสื่อสาธารณะบ้าง แล้วน้องเขาเป็น beauty pageant อ่ะเขาจะเรียกว่าเป็นนางงามอ่ะมันก็ต้องลงรูปสวยๆปะวะซึ่งการแต่งรูปมันก็ไม่ได้นี่แล้วเรารู้สึกว่า สิ่งที่มันหลอกไม่ได้คือวิดีโออย่างอ่ะไปดูรายการแฉเธอว่าเขาสวยไหมล่ะเวลาออกกล้องเวลา
พอดีเป๊ะนะคะ
ตอนประกวดเนี้ยเธอว่าเขาสวยไหมล่ะมันก็สวยมันก็เห็นอยู่แล้วว่าเออถ้ามันสวยมันก็สวยมันไม่สวยมันก็ไม่สวยถ้าเขาไม่สวยเขาไม่ได้รับรางวัลตำแหน่งเป็นตัวแทนของ Miss Universe Thailand ปี 2025 หรอกเออมันก็ต้องผ่าน qualification คือนางงามอ่ะสวยก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วเขาก็สวยอยู่แล้วถ้าเขาไม่สวยเขาไม่ชนะตัวแทนของไม่รู้กี่จังหวัดมา 70-80 จังหวัดมาหรอกอะไรเงี้ยเรื่องสวยไม่สวยเนี่ยเป็นเรื่องปัจเจกจริงเรารู้สึกว่า เขาเป็นตัวแทนที่ strong นะเราพูดเลยแม้ว่าปีนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะเราเห็นแบบหลายๆประเทศที่เปิดตัวมาอย่างโคทีวัวอย่างเวเนอย่างอะไรเงี้ยคือแบบปีนี้นางงามสวยหลายคนมากอินโดอะไรเงี้ยไม่รู้สวยมาจากไหนซึ่ง ถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวแต่ว่าวีนาอย่างที่บอกว่าเขา journey มา8ปีเธอฐานแฟนคลับเขาอะมีทั้งในและนอกเยอะมาก strong มากเราไม่กลัวใครเลยอะไรเงี้ยแล้ว ที่เราได้คุยกับแฟนนางงามหลังบ้านนะบอกว่าวีนาเงียบวีนาเงียบเราบอกว่าดีแล้วคือส่วนตัวนะเอ็ดไม่อยากให้วีนาไปออกงานเลยเห็นที่งานใหญ่ๆที่เอาไปออกก็ที่เราทำคลิปที่แล้วใช่ไหมที่น้องไปเดินเดินแบบของ Fly Now ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีนะไม่ใช่แบบโหอีดอกมงเสร็จมึง ออกงานว่าพบปะสื่อมวลชนขอบคุณสปอนเซอร์ทุกวันอะไรเงี้ยนางงามไม่มีตัวเตรียมตัวอย่างเงี้ยเราว่ามันไม่โอเคเราว่าอย่างเงี้ยดีแล้วที่อาจจะมาไลฟ์ขายของบ้างตอนเย็นตอนเช้าตอนกลางวันไปออกกำลังกายไปเรียนตอบคำถามไปเรียนเดินเงี้ยเราว่าเงียบๆไม่ต้องออกงาน ดีที่สุดแล้วแล้วก็มาจึ้งทีเดียวแล้วสิ่งที่น้องทำก็ถูกต้องเป็นอะไรที่เรากลัวมากเลยนะกลัวว่าวีนาแบบหลังมงแล้วจะออกงานทุกวันซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะอ่ะไปดู IG ของวีนาบ้างดิวีนาปล่อยมาทุกลุคเนี่ย ชอบทุกลุคเลยรู้สึกว่าหน้าพอไปฉีด fat ที่เกาหลีใช่ไหมมันใช้เวลาเป็นเดือนเงี้ยซึ่งก่อนจะเข้ากองเรารู้สึกว่าสวยแล้วเธอและการแต่งหน้าวันที่เราชอบที่สุดนะคือการที่แบบ เป็นลอนแบบแสกกลางแล้วก็เป็นชุดแบบสีเหมือนสี grey ที่มี undertone สีฟ้า baby blue เรารู้สึกวันนั้นแต่งหน้าเป็น queen มากอยากให้ น้องแบบคงคอนเซปต์ของลุค หน้าวันนี้เราชอบหน้าชอบ attitude ชอบทรงผมวันนี้มากเรารู้สึกว่าเออดูเป็น queen นะถ้าเดินชุดว่ายน้ำลุคนี้น่าจะเลิศอยู่คือวีนาไดตรงผมยาวเงี้ยสวยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทำลอนแบบเนี้ยได้เองอ่ะจะจึ้งมากแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าตอนเนี้ยน้องฝึกปือไปถึงไหนแล้วซึ่งลุคที่แบบปล่อยมาทุกลุคอย่างลุคที่เป็นลุคใส่เครื่องเพชรแล้วเป็นชุด navy blue แล้วมีแบบมีปีกขึ้นไปนิดนึงอ่ะอันนี้ก็ glam ทรงผมก็เก๋แต่ว่าลุคเนี้ยจะทำให้วีนาดูมีอายุนิดนึงแต่เรารู้สึกว่าดีกว่า การรวบผมตั้งหม้อขึ้นเอ็ดส่วนตัวไม่ค่อยชอบเวลาที่วีนาแบบรวบผมแล้วตั้งหม้อขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าหูวีนา ส่วนตัวเอ็ดนะเอ็ดว่าหูวีนาไม่ค่อยสวยคือถ้าทำเป็นฟาร่า กับไดตรงอะชอบแต่ว่าลุคเนี้ยที่เป็นชุด navy blue เนี่ยก็แก้เกมดีโดยการที่แบบว่าคือเวลาเอาขึ้นไปเรารู้สึกว่าทำให้วีนาดูมีอายุแต่ว่าพอปล่อยหวานลงมามันดู elegant แล้วมันดูแพงแล้วมันดู queen มากลุคนี้เราก็ชอบเป็นลุคที่แบบเฮ้ยจึ้งอะนึกถึงนาตาเลียเกลวาเลยคือแบบเฮ้ยแบบ queen มาก ปากแดงที่หลายๆคนคิดถึง ซึ่ง ต่างปากแดงแล้วทำให้ดูทำให้รอดอะจริงๆยากนะแต่ลุคนี้ก็ดีนะผมตรงตาเฉียวเฉียวปากแดงชุดเพชรๆซึ่งชุดนี้ได้ข่าวมาว่าเป็นชุดที่ PD สระบุรีตัดไว้ให้วีนาแล้ววีนาไม่ได้ใส่ซึ่ง ก็มีความจึ้งมีความ queen นะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ชอบชุด prelim กับ final ที่น้องมงในบ้านชุดนั้นน่ะมากกว่าอยู่ดีแต่ชุดนี้ก็สวยนะเป็นลุคที่จึ้งเลยแล้วทาปากแดงแล้วแบบผิวเป็นสีน้ำผึ้งนิดนึงอ่ะดูดีมากดูดีทุกลุคเลย และอีกลุคหนึ่งที่เป็นลุคที่ Eddy Voyage365 ชอบที่สุดก็คือที่ไปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงอ่ะลุคที่ใส่ชุดไทยพระราชนิยมอ่ะคือแบบ โอ้โหถ้าวี นารวบผมอย่างเงี้ยสวยผมมวยต่ำอย่างเงี้ยสวยหน้าสวยมากดูแพงและชุดไทยสีดำพระราชนิยมดูแพงมากชุดนี้ก็แบบหูมาแล้วก็แบบ แววคนมงจะมา โพสสุดท้ายก่อนเข้ากองก็เป็นไดตรงผมยาวปากนูดสีน้ำตาลลุคลาตินสาวลาตินลุคนี้วีนาก็จึ้งคือวีนาเนี่ยเขาได้หลายลุคหน้าเขาคมเขาซองเขาครบเครื่องอยู่แล้วอะแต่งหน้าได้หลายหลายสไตล์แต่ว่าอยากให้ reference เวลาที่เขากองอะไม่ต้องแบบไม่ต้องลองผิดลองถูกมากไม่ต้อง experiment มากอาจจะเอาลุคที่แบบแต่งแล้วจึ้งๆอยู่แล้วเงี้ยแล้วก็ copy paste คือแบบเวลามันมีไม่เยอะไงเอาให้สวยปังทุกวันเลิศเลิศทุกวันนะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่ง เชียร์พรุ่งนี้ตามติดตามนะครับรอดูลุคของวีนาปวีณาสิงห์ตัวแทนของประเทศไทยปี 2025 การแข่งขัน Miss Universe นะคะที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเรื่อยๆนะคะอัปเดตก็ยังไงขอเชิญชวนให้ FC ชาวช่องแฟนนางงามทุกคนนะคะมาเชียร์ตัวแทนของประเทศไทยช่วงนี้ลดกัดกันก่อนเนาะลด toxic ก่อนเชียร์ประเทศไทยสายสบายไทยแลนด์ก่อนนะเราว่าปีนี้เชียร์สนุกแน่นอนเพราะว่าเรามีตัวแทนที่ค่อนข้าง strong นะและต่างชาติคิดว่าน่าจะเก่งกลัววีนาปวีณาสิงห์ก็วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สนับสนุนช่องโดยการ Super Thanks หรือไม่ก็ยิง QR code ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย